ขวบนี่เองนะคะ ตอนนั้นนะคะหลังจากฉีดวัคซีนนะคะเนาะเราจะได้ ความร้อนที่มันอยู่ในร่างกายก็จะได้ลดลง
อ่าวันนี้นะคะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ตอนนี้
หน่วยที่ยี่สิบเจ็ดเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ
สถานการณ์โควิดสิบเก้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ จะได้เรื่อยๆเพราะว่า
มีนาได้ยินคุณครูไหมลูก
นั่งเป็นนั่งเป็นสายเกือบ
ไม่ช่วยแล้ว
เริ่มต้นจากที่ว่าไม่แรงเพราะ
ค่ะ
อ่าได้ยินนะคะอ่าเราไปดูกันเลยค่ะว่าเทคโนโลยีและการสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะ
ว่า การเดินทางมันจะเดิน ที่หมอ ทุกมือค่ะมือละล่างเชือกับแปดคนแม่สี่คนแม่สี่คนแม่ตัวทุกมือก็ทุกมือนี่ทุกมือ
อ่าเครื่องมือในการสื่อสารเด็กๆเห็นไหมคะ
มือก็ ไม่ไม่ก็ที่เขาครบทุกมือเลยอ่ะ
เห็น
ฉะนั้น
ค่ะ
ถือว่า
อ่าเยี่ยมมากเลยค่ะ
โอกาสที่ทุกคนไม่ขึ้นเพื่อไม่กับ
อ่า มีอะไรบ้างคะเด็กๆรู้จักไหม
ทุกคนนะคะแต่ การเจ็บ
มี
อันนี้อะไรเนาะ
ป่วย
คอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่าคอมพิวเตอร์หนึ่งคอมพิวเตอร์สองสองอะไรคะ
น่ารัก
ซองจดหมายนะคะ อันนี้คือซองจดหมายอันนี้คืออะไรคะลูก
ที่ไหน
ทีวี
ทีวี ค่ะ
อ่าทีว
จาก
วี
ีอันนี้ล่ะ
ระยะห่างจากเข็มที่สองสามเดือนนะคะ
อันนี้คือโทรศัพท์นั่นเองนะคะอันนี้คือโทรศัพท์ในสมัยก่อนนะคะ
มันออก
โทรศัพท์ที่มีสายนะคะ
เป็นที่ภูมิใจเรื่องเลย
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะนั่นเองนะคะอ่าอันนี้จะเป็น
ที่สามเพื่อนสามารถ
มือถือนะคะสมาร์ทโฟนของเราในปัจจุบันนั่นเองที่สามารถใช้ตอบแชทตอบอะไรได้นะคะอ่าอย่างเช่น Facebook หรือว่า ไลน์
บ่ได้ไปไสดอกอยู่ในบ้าน
ว่าไลน์ นะคะ
บ่ได้ไปที่ไปนั่ง
อ่าอันนี้เด็กๆรู้จักไหมเนาะ
ต้องอยู่
นี่คืออะไรลูก
วิทยุค่ะ
อ่าอันนี้คือวิทยุนะคะวิทยุจะสามารถ
ใจบ่ได้
ฟังได้แค่เสียงนะคะจะไม่มีภาพให้เด็กๆดูนะคะ จะมีแค่เสียงนะคะ
ไป ทางแต่ละ
เอาไว้ฟังข่าวต่างๆนานานะคะอ่าทีนี้เราไปดูนะคะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
จดหมายค่ะ
ผู้ป่วย
อ่า ตู้ไปรษณีย์นั่นเองเด็กๆเคยเห็นที่ไหนคะลูก เคยเห็นที่ไหนคะ ตู้ไปรษณีย์
ตาม
และป้องกันการ
ตามถนนค่ะ
โอ้เก่งมากเลย แสดงว่าน้องวีนารู้จักสังเกตนะคะอ่าจะตั้งอยู่ตาม ข้างถนนใช่ไหมคะ ตู้สีแดงๆเลยนะคะ อ่าสามารถนำซองจดหมายไปใส่ในตู้ไปรษณีย์นะคะ อ่ะต่อมา
แล้วก็ ลูก
อ่าจดหมายจดหมายนี่ต้องทำยังไงลูกจดหมายนี่เขาเขียนนะคะสมัยก่อนเราจะสื่อสารกันทางผ่านซองจดหมายนะคะส่ง
หน่อย
ไปรษณีย์
ซองจดหมายไปให้เพื่อนนะคะนี่เห็นไหม
บอกนี้เหรอ
ไม่ค่ะคุณครูบอก
อ่าอันนี้คือ บุรุษไปรษณีย์นั่นเองนะคะ
ไป นี่ ใบ ไปอันนี้ อันนี้
อ่าถ้าหากเป็นปัจจุบันนี้เราก็จะมีอะไรคะลูกรถอะไรคะสีส้มๆรถอะไรลูกมีใครรู้จักไหม
เคอรี่
เอดี้
เคอรี่
อ่าผู้พี่ภูผาเก่งมากเลยรถเคอรี่ใช่ไหมคะ
รถเคย
ก็จะมาส่งพัสดุเหมือนกันนะคะ ส่งพัสดุซองจดหมายเหมือนกัน อ่าทีนี้เราไปดูเครื่องมือสื่อสารอันต่อไปค่ะ อ่าอันนี้อะไรคะ
ถือ
สมัยก่อน
ที่ทุกคนจะได้เตรียมตัว
โทรศัพท์สมัยก่อนค่ะ
อ่า
วัคซีน
โทรศัพท์สมัยก่อนนะคะบางบ้านก็ยังมีใช้อยู่นะคะเด็กๆโทรศัพท์แบบนี้นะคะ อ่าอันนี้ยังยังมีอยู่อ่าทีนี้
ตอน ที่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
ทุกบ้านต้องมีหรือทุกคนก็ต้องมีนะคะ อ่าอันนี้คือโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ
พ่อติดเชื้อมาแล้ว ในบ้านเฮาคนจะใส่ตัวเฮาเนี่ยติดเชื้อมาแล้วเป็นผู้ป่วยแล้วเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้ว
เดี๋ยว
โทรมา
นั้น
พี่โบทรับไปนะ
คุณหมอ
โบทข้างนะ
ฉันขอฉีดวัคซีนได้บ่ เพราะว่าฉันอยาก ปลอด
อ่าทีนี้นะคะโทรศัพท์นะคะ สามารถใช้
คุณหมอเนี่ย
อ่าอันนี้สามารถใช้โทรนะคะ
เป็นแม่ญาติ
แต่เราต้อง
สามารถใช้
มัน
ดู
โทรได้นะคะ
มันปลอด
เป็นแบบโทรศัพท์ที่มีสายและก็เสาสัญญาณนะคะ
บ่ได้เพราะว่า คน เมื่อเป็นความสำคัญของมันเนี่ย
อ่าถัดมานะคะจะ
ที่เฮาไปคือโตเนาะฉะนั้นอย่ารอให้
เปลี่ยนรุ่นทีนี้เป็นอะไรคะสัมผัสอะไรเขาเรียกว่าสัมผัสอะไรคะลูก
เฮาจะ ที่ของท่านได้ได้ป่วยด้วยโควิด สิบเก้าฝ่ายมาสร้างภูมิคุ้มกันกันเนาะค่ะเนาะฝ่ายมาฉีดวัคซีน
สัมผัสอะไร สัมผัสหน้าจออย่างที่พวกเรารู้รู้กันดีนะคะ
ตัว
จะมีทั้ง
ฝ่ายเอย่า
ไลน์ Facebook นะคะแล้วก็มี YouTube มีอะไรต่างๆนานาให้เราเลือกดูเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นวัคซีน
อ่านี่คือโทรศัพท์นะคะ
ลดคือเรื่องลด เสียชีวิตบ่ได้ต่างกัน
อ่าประโยชน์ของเขาก็คือสามารถโทรนะคะ
ที่ตัวก็เลย
หาคนที่อยู่ไกลได้นะคะ
เขาได้รับเมื่อ เพราะวัคซีนที่เขาคิดค้นมาทุกโต
อ่าอย่างเช่นภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่ลูกทำอะไรกันคะ
แล้วคนที่
ต้องแล้ว
หลักคน
ตาม
คุยโทรศัพท์ค่ะ
อ่าคุยโทรศัพท์แบบเห็นหน้าใช่ไหมคะ
เกี่ยว
อ่าในเมื่อก่อนนะคะในเมื่อก่อนก็จะเป็นโทรศัพท์แบบมีสายนะคะจะยัง
ค่ะ
ที่สอนทุกคนของโทรศัพท์
โทรแบบ อ่าไม่เห็นหน้ากันนะคะ ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโทรคอลแบบเห็นหน้าใช่ไหมคะ อ่าทีนี้
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เรื่องของ อะไรก็ยังได้เลยนะคะเราเราเลือกที่จะบ่ติดเชื้อ
ต่อมาแทนแทนแทนอันนี้คืออะไรคะลูก
มาก
ทีวีครับผม
โอ้ยดีเซลก็มา
ทีวี ค่ะ
อ่าทีวีใช่ไหมคะทีวีอ่าทีวี เห็นทั้งภาพแล้วก็เห็นทั้ง
ค่ะ
เอาไปดูค่ะ
อะไร อ่าเห็นทั้งภาพแล้วก็ได้ยินทั้งเสียงนั่นเองนะคะ
ได้ยินทั้งเสียงครับ
ทีวีอันนี้คือทีวีนะคะอันนี้ อันนี้เขาทำอะไรกันเนาะเด็กๆเห็นไหมเนี่ย
ดูหนังครับผม
ดูอะไร
อ่าดู
ดู ค่ะ
ดูข่าวหรือว่าดูหนังนั่นเองนะคะ
ดูอะไร
อ่าทีนี้ต่อไป ต่อไปนะคะต่อไป อันนี้อะไรคะ
อ๋อ วิทยุครับผม
อ่าอันนี้คือวิทยุนะคะวิทยุ
ครับ
อ่าวิทยุนี่คือ เราใช้ฟังข่าวหรือฟังเพลงได้นะคะ อ่าอันนี้จะไม่เห็นภาพนะคะอันนี้จะไม่มีภาพให้ดูอันนี้จะ ได้ยินแค่เสียงนะคะเด็กๆ
ครับ
ตกแต่ง เอาไปหาก่อน
อ่ะต่อมา ต่อมาค่ะอันนี้อะไรเนาะสุดท้ายเลย
คอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่าอันนี้คือคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์เขามีความสามารถทำอะไรได้บ้างคะลูก
มา
อ่าคอมพิวเตอร์สามารถใช้งานใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลยนะคะ
แล้วก็ ดูกับ
อ่าคอมพิวเตอร์จะสามารถส่งข้อความ
โอเค ครับ
ส่งงานส่งอะไรต่างๆได้นะคะถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะคะ
ลงงาน
ถ้ามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถใช้ประโยชน์ของเขาได้หลากหลายอย่างมากเลยนะคะเด็ก
ครับ
ๆอ่าไหนบ้านของใครมีคอมพิวเตอร์บ้าง
ดูไหม
หนูค่ะ
อ่า
ลบ
ถ้ามีคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่าทีนี้เราจะไปทำใบงานของเรานะคะ เด็กๆ ใบงานของเราเลยอ่าเด็กๆเอาใบงานหน้านี้ขึ้นมาค่ะอ่าสำหรับคนที่ไม่มีใบงานนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูขอแจ้งก่อนนะลูก คนที่ไม่มีใบงาน
ผมครับ
ให้เด็กๆให้เด็กๆทบทวนไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่มีใบงานนะคะ
ครับ
อาจจะทำเสร็จแล้วนะคะตอน
ผม คนที่เสียคนแรกค่ะ
Recording in progress.
อ่าไม่เป็นไรค่ะ เราอาจจะทำเสร็จแล้วในตอนที่คุณครูไปออกพื้นที่สอนนะลูกเราอาจจะทำเสร็จแล้วนะคะ อ่าทีนี้วันนี้สำหรับคนที่ไม่มีใบงานนะคะ
ลบ มีตา
ให้ทบทวนไปพร้อมกับคุณครูนะคะ
แล้วก็
ลูกเป็นการทบทวนเนาะ อ่าคนไม่มีใบงานก็ไม่เป็นไรนะคะ
นั่งเรือเขียน
อ่าใบงานค่ะเด็กๆ ใครเข้ามามันแล้วบ้างเนี่ย
ค่ะ
โอ้น้องแพลวก็มาน้องแพลวสวัสดีค่ะลูกน้องแพลว
สวัสดีครับ
โอ้ยน้องแพลวแหมลูกดีเซลก็สวัสดีกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าไม่เป็นไรค่ะ
อยู่ไหนล่ะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าทีนี้เด็กๆดู
มันจำได้ที่
ดูรูปปลาลูกดูรูปปลา
ไม่
อ่ะฟังดีๆนะข้อที่หนึ่งน้องก้องบอกเพื่อนๆว่าที่บ้านซื้อปลาไว้ห้าตัว และตายไปแล้วสองตัว
พูดไปเลย
น้องก้องจะเหลือปลากี่ตัวคะ
เหลือสามตัวค่ะ
อ่ะวิธีคิดทำยังไงลูกมีปลา ห้าตัว มีปลาห้าตัวตายไปแล้วสองตัวเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสามตัวค่ะ
เหลือสามตัวใช่ไหมคะอ่าน้องก้องเหลือปลาอยู่สามตัวนะคะ อ่าต่อไปข้อต่อไปลูก ข้อต่อไปรูปอะไรคะ
ดูดูคุณครูแล้วเร็วย่าจะเปิด รูปอะไรเร็วๆดู
รูปอะไรคะลูก
รู้จัก
เก้าอี้ค่ะ
อ่าเก้าอี้นะคะ
เก้าอี้ครับผม
ข้อที่สองเขาบอกว่า น้องฟ้าบอกน้องโบว่า ตอนนี้เก้าอี้ที่บ้านเสียไป
ตอนถาม
สี่ตัว คุณพ่อเอาไปซ่อมแล้วหนึ่งตัวเหลือเก้าอี้ที่ยังไม่ได้ซ่อม อยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะลูก
ปิด
สาม สามค่ะ
เหลือทั้งหมด
เดี๋ยว
สามตัวนะคะสี่
สอง
ไปหนึ่งเหลือ เหลือเท่าไหร่
สามตัว ค่ะ
อ่าเหลือสามตัวนะคะ เหลือสามตัวมีใครเพิ่งเข้ามาไหมคะลูก อ่ามีใครไม่มีใบงานไหมคะมีใครไม่มีใบงานบอกชื่อคุณครูหน่อยเร็ว
น้องดีเซลค่ะ
วิน
น้องดีเซลนะคะน้องแพลวมีใบงานไหมลูกน้องแพลว
อืม
ใช่อีซี่ ตัวนี้
มีนามีใบงานไหมลูกมีนา
อะไร
หาไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่าถ้าไม่มีใบงานก็ไม่เป็นไรนะลูกไม่มีใบงานก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการทบทวนเนาะเป็นการทบทวนเดี๋ยวเรารอสอบเลยนะคะ
นี้ มีถุง
เราอาจจะทำเสร็จแล้วในตอนที่คุณครูออกไป สอน
ตัว
นะคะ
เดิมนะ
เราอาจจะทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะลูกให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูในชั่วโมงสอนนะคะ ให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูในชั่วโมงสอนสำหรับคนที่เสร็จแล้วก็เป็นการทบทวนนะคะ เยี่ยมมากเลย
อะไร